กลับมาช่วงนี้นะคะติดตามตลาดทองคำกันบ้างนะคะนักลงทุนที่ลงทุนในตลาดทองคำหลายๆท่านบอกว่าช่วงนี้เบื่อจังเลย <laughs> ราคาทองคำไม่ค่อยเหวี่ยงเท่าไหร่นะคะ
มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ว่าจะไปขาไหนเนาะ
ทำกำไรก็ยากโดยเฉพาะ futures ด้วยนี่นะคะไปคุยกันดีกว่านะคะว่าเทรนด์จากนี้ไปจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะปัจจัยที่รออยู่ในคืนวันพรุ่งนี้และมะรืนนี้นะคะการประชุม
ค่ะ
EU Summit ค่ะกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณทวีรัตน์คุณจิรายุ
ค่ะ
ค่ะคุณนัทคะอย่างพรุ่งนี้ส่วนใหญ่ตลาดเขาก็จะรอคอยผลการประชุม EU Summit นะสำหรับตลาดทองคำจะวางกลยุทธ์ให้กับนักลงทุนอย่างไรกันดีเพื่อรอผลที่จะเกิดขึ้นคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำอย่างวันนี้ก็ มีการตอนแรกปรับตัวลงไปนะคะในช่วงหลังตลาดเอเชียเปิดนะคะ ก็ปรับลงตัวลงไปทำจุดต่ำสุดประมาณ 1,562 เหรียญนะคะ ก่อนที่จะมีการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมาในช่วงค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไป test ประมาณ 1,583 เหรียญ ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ยังคง sideway นะคะ ในกรอบแคบๆ อย่างวันนี้ก็น่าจะเคลื่อนไหวในบริเวณ 1,560 ถึง 1,585 เหรียญนะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคาทองคำก็ถือว่านักลงทุนก็ยังติดตามรอการประชุม
ค่ะ
ในวันพฤหัสและวันศุกร์นี้นะคะ ก็คาดว่าตอนนี้ตลาดก็คาดว่าอาจจะยังไม่มีความคืบหน้าอะไรหรือว่ายังไม่ได้ข้อสรุปจากมาตรการการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ชัดเจนนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าจะเห็นได้ว่าทางฝากฝั่งเยอรมันนะคะ กับทางประเทศอื่นๆ ที่กำลังประสบปัญหาที่ต้องการขอรับความช่วยเหลือทางการเงินตรงนี้ก็ยังมีความขัดแย้งกันอยู่นะคะ แล้วก็ตลาดก็เลยยังคาดการณ์ว่าน่าจะยังไม่ได้มีข้อสรุปที่ชัดเจน หรือว่ามีมาตรการใหม่ๆออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลย
อืม
ทำให้ราคาทองคำในสัปดาห์นี้อาจจะยังคง sideway อยู่ในกรอบแคบๆนะคะ เพราะว่าเห็นได้ว่าอย่างเมื่อวานนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีข่าวลบๆกับราคาทองคำไม่ว่าจะเป็นการที่ทางเยอรมันนะคะ
อืม
ถูกทางสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือตัวอีแกนโจนะคะปรับลดอันดับเครดิตลง1ขั้นนะคะ หรือว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางสเปนนะคะ ที่ผลตอบแทนพันธบัตรก็ยังเพิ่มสูงขึ้น ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าฟากฝั่งยุโรปก็ยังเป็นข่าวลบๆกับราคาทองคำรวมถึง
อืม
ทางตลาดของสหรัฐอเมริกานะคะ อย่างเมื่อวานนี้ตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐก็ปรับตัวลดลงนะคะ ในเดือนมิถุนายน ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะ ก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ไม่ได้ขึ้นไปมาก แล้วก็ไม่ได้ลงไปมากก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สัปดาห์นี้ก็แนะนำนักลงทุนนะคะ ก็อาจจะดูแนวต้านที่ระดับอย่างแนวต้านของวันให้ดูระดับ 1,585 เหรียญอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็แนวรับก็ดูบริเวณ 1,568 เหรียญแล้วก็ 1,560 เหรียญนะคะ ส่วนของรายสัปดาห์นะคะ ก็แนะนำนักลงทุนนะคะ ถ้าเกิดว่ามี long position อยู่นะคะ ก็ให้ดูแนวต้านบริเวณ 1,600 เหรียญบริเวณ 1,610 เหรียญบริเวณนั้นนะคะ ถ้าเกิดสัปดาห์นี้ยังไม่สามารถเบรกผ่านไปได้นะคะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสสูงที่จะปรับตัวย่อลงมา เพราะว่าเชื่อว่าการที่ราคาทองคำนะคะ ถ้าเกิดสามารถขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,600 เหรียญได้เนี่ย ก็น่าจะมีแรงย่อตัวลงมาบ้างนะคะ เพราะว่าตรงที่ระดับ 1,600 เหรียญก็ถือว่ามีเส้นค่าเฉลี่ยค่อนข้างมากอยู่ตรงนั้นนะคะ ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นค่าเงินบาทนะคะ
ค่ะ
ก็ดูที่บริเวณประมาณ 24,250 บาทนะคะ ส่วนการที่ราคาทองคำสัปดาห์นี้นะคะ คิดว่าถ้าปรับตัวลงมานะคะ ก็ยังดูแนวรับให้ไว้ที่ระดับประมาณ 1,540 เหรียญหรือว่าที่ระดับ 1,530 เหรียญบริเวณนั้นอยู่นะคะ ถ้าเป็นเงินบาทก็ 23,150 บาท ก็คาดว่าสัปดาห์นี้ก็ยังไซด์เวย์อยู่ในกรอบอยู่ค่ะ
อืมค่ะแต่ว่าสำหรับเรื่องของการประชุม EU Summit นี่นะคะคุณนัทถ้าเกิดว่า มีผลการประชุมออกมาแล้วนะคะอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ตามแต่นะคะอย่างเช่นอาจจะตกลงกันที่จะออกยูโรบอนด์นะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่จะให้มีสหภาพทางด้านการเงินอย่างเรื่องของตัว สหภาพธนาคารนะคะออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยจะมีผลยังไงกับตลาดทองคำบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็โอกาสที่จะเป็นผลบวกกับราคาทองคำบ้างในช่วงสั้นก็มีอยู่นะคะแต่ก็
อืม
ต้องดูไปว่าหลังจากมีมาตรการออกมานะคะ จะสามารถช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูยุโรปได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ
อืม คือในเชิงปฏิบัติทำได้จริงหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่อันนั้นคือในระยะยาวแต่ว่าในระยะสั้นการที่ถ้ามีมาตรการอะไรออกมา
ค่ะ
อาจจะเป็นผลบวกแล้วก็ทำให้ราคาทองคำ rebound ขึ้นไปในช่วงสั้นๆได้นะคะ แต่ว่าก็ดูกันอย่างช่วงอย่างเมื่อวานนี้ก็จะมีข่าวมาว่าทาง
อืม
IMF ก็รายงานว่ามีธนาคารกลางหลายประเทศก็เข้าซื้อทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศมากขึ้นนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นทางรัสเซียยูเครนตุรกีแล้วก็คาซัคสถานนะคะ ตรงนี้ก็เลยถือว่าเวลาราคาทองคำปรับตัวลงไปนะคะก็
ค่ะ
1,500 ต้นๆ ช่วง 1,500 กว่าเหรียญนี้ก็ยังมีแรงเข้ามาซื้อไม่ว่าจะเป็นจากธนาคารกลางต่างๆ หรือว่ากองทุนต่างๆด้วยค่ะ
ค่ะ และอย่างนี้มีจุดตัดตรงไหนไหมคะที่เป็นจุดที่นักลงทุนจะต้องคัดลอสออกไปก่อนเป็นจุดที่อันตรายแบบนี้ถ้ามันลงไปต่ำมากๆค่ะ
ค่ะก็ถ้าอย่างแนวรับนะคะก็ให้ดูบริเวณ 1,525 เหรียญนะคะตรง
ค่ะ
อืม
แนวบริเวณ 1,525 เหรียญก็ถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญที่สามารถยืนได้มาโดยตลอดนะคะสำหรับราคาทองคำถ้าหลุดบริเวณนั้นน่าจะมีแรงเทขายออกมานะคะแล้วก็ทำกำไรก็อาจจะคัดลอสออกมาก่อนบริเวณนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โอกาสที่จะปรับตัวลงมาแรงก็มีนะคะแต่ว่าก็คาดว่าสัปดาห์นี้ก็ยังน่าจะ ดูที่แนวรับ 1,530 เหรียญน่าจะรับอยู่บริเวณนั้นค่ะ
อืมได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณนัทค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะค่ะ
อืม